ครับพี่น้อง พบกับผม บุญปกฟาร์มครับ บ่ได้เฮ็ดทั้งคลิปโดนแล้วครับ ช่วงว่างั้นหัน กำลังวุ่นวายกับการเกี่ยวข้าวยุ่งยากน้ำการเกี่ยวข้าวอยู่บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว มื้อนี้ก็ได้สิพาพี่น้องมา ดักหนูนะครับเนี่ย บ่วงดักหนูมาสิบกว่าหลังครับสิบห้าหลัง มาทดลองใส่หนูลองเบิ่งครับมื้อนี้ ลองมาใส่หนูน้ำกันครับผมครับ กับบุญปกฟาร์มวิถีไทยบ้านครับ ติดตามน้ำกันว่า มาห่างหนูดักหนูมือนี่สิมันมาครับไป ใส่หนูน้ำกันครับ สำหรับไม้ที่เขาที่มา ดักหนูมือนี่ก็ เป็นไม้ที่หน้า ของกับผมเองเลยนะครับ เห็น ขวยหนูอยู่นี่ขวยหนึ่ง บ่รู้ว่าสิมีตัวบ่ครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเบิ้ง ร่องรอยของหนูครับ หาร่องรอยหาทางยางครับ มันเป็นขวยหนูครับเป็นขวย คาดว่า จะยังมีตัวอยู่ครับนี่ครับ แต่สังเกตจากทางเที่ยวแล้วทางเดินแล้วก็ หนูก็สิว่าตัวใหญ่ปานใดครับ สังเกตจากรอย ห้อย ทางผ่านทางเที่ยวแล้วก็ บ่ใหญ่ครับ หนูก็สิหนู หนูพ่อมองงามนี่นะครับหนูหน่อยหนูเท้านี่นะครับ สำหรับวิธีการ ครับพี่น้องเห็นบ่ บ่วงผมก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ใส่ยาง อย่างในรถ มอเตอร์ไซค์เขานี่แหละครับอย่างในรถมอเตอร์ไซค์เขา เข้ามาเฮ็ดเป็นยางครับเป็นยางดีด เชือกบ่วงก็จะเป็นเชือกไนลอนเขียวครับ อาจจะเสียบง่ายไปหน่อยครับ เดี๋ยวนี้มาหาน้ำก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เดือนบ่ บ่ไงแล้วครับเดือนบ่แกล้งมาเลยแกล้งก็แกล้งรอบดึก ครับ หลังจากห่อหางแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เชือกตัวนี้เอาไว้สำหรับเชือกตัวนี้เอาไว้ถ้าสำหรับล่ามไว้ มาปักตามทางเดินของหนูนี่นะครับ ปักตามทางเดินของหนูครับ หนูมันยางผ่านมานี่เดิน ก็จะปักไป ทางของมัน นะครับพี่น้อง ตั้งดักดักเลยเราที่เป็นประมาณนี้ ครับ บ่วงก็จะอยู่ ตรงกลางระหว่างทางยาง ทางเที่ยวของหนู สำหรับบ่วงหางหนูนะครับนี่เป็นลักษณะนี้ครับ เชือกตัวนี้เขาก็ใส่ผูกไว้ครับก่อหญ้ากันเลยครับกัน กันมีแนวผ้าหนีครับคล้ายๆว่าถ้า เกิดว่ามี หมาหรือ อย่างว่า ขาบหนูเขาเขา เขาสิบ่สามารถพาไปได้ครับกับเขาก็สิบ่หายป้องกันกับหายครับ บ่วงหายป้องกันบ่วงไม่หายครับ นี่ครับห้อย คุยเขาครับ มีห้อยขวดอยู่ครับมีร่องรอยของหนูอยู่ครับ คาดว่าก็ น่าสิมี พอตำตะ ตัวสองตัวแล้วครับหนูไว้นี่ มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิ สิถูกบ่วงบ่ครับมื้ออื่น มื้อเช้า ร้อยแล้วพี่น้อง มื้อเช้าจังมายามน้ำกันครับ ได้บ่วงมาสิบห้าหลังครับได้ใส่ไปสิบสอง อีกสามหลังหนึ่ง มีปัญหานิดหน่อยครับเดี๋ยวไปสมไม่ก่อนครับ ได้ใส่สิบสองหลังครับ ใส่ไปจุดเดียวครับขวยเดียวเห็นหนูขวยเดียวนึงครับ หนูหายากครับช่วงนี้ แถวบ้านบ่ใครมีครับหนู ก็คือ สองสามปีที่แล้วหนูหลายอีหลี ทั้งกินทั้งขายครับ เดี๋ยวนี้หากินกันยากครับเดี๋ยวนี้ เป็นเสามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิหมานปะ ติดตามครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง หลังจากที่มาดักหนูไว้เมื่อวานนี้ วันนี้เขาก็สิมายำน้ำกันครับ ว่าสิมีหนูติดบ่วงบ่ครับ ไปครับพี่น้องมาเบิ่งหลังแรกครับ หลังแรก โอ้ยมีหนูพันอยู่ครับนี่ มีหนูพันบ่วงพันบ่วงไปอยู่ แต่บ่ลั่นครับต้องใช้ที่เป็นหนูหน่อย ถ้าหนูใหญ่นี่บ่เหลือครับ หลังที่สองหลังที่สองนี่ก็ว่ามีหยังพัน นี่ครับหลังนี่ มันมีหนูบ่ แต่ก็เห็นร่องรอยอยู่นี่แหละเห็นร่องรอย ออกหากินอยู่เลย หนูหน่อยวะนี่ห้อยห้อย ห้อยหน่อยหน่อยครับ นี่หนูใหญ่หนูใหญ่สงสัย มีคนไปดักมาดักไปแล้วมาเนี่ย สงสัยที่มีคนมาดักไปก่อนหน้านี้นะครับ หลังนี้ หลังนี้ก็ห้อยเหยียบบ่วงอยู่ครับ บ่เข่าครับ เออ สิบ่หมันแท้เสานี่ หนูก็หายากครับเดี๋ยวนี้ หางก็บ่ใครอยากถือครับ นี่ขวยเดียวสองขวยก็ ผู้ใดมาหางก้อนผู้นั้นก็ได้ เรียบแล้ว นี่ก็ว่าถือ มีอย่างยางพันนะครับฟ้อง เอ้ยว่ามันพี่น้อง ยามไปหาหกหลังแล้วยังบ่ทันได้ ได้หนูจักตัวแล้วครับ หลังหลังตัวมากอะ รู้สึกว่ายางพันอยู่ได้เนี่ยแต่ว่า บ่วงบ่ลันนะมันเป็นยังไง สงสัยสิเป็นหนูหน่อยนะเนี่ย หนูใหญ่คือสิเพิ่นสิเอาไป ก้อนน่ะมาเนี่ยคนมาดักก้อนน่ะมา ขวยหนูอยู่ขวยหนึ่งครับมาดักไว้วานนี่ตอน ค่ำก็ ยังบ่ทันได้จักตัวอยู่ครับ หลังนี้สีลมๆนี่ยังวะ โอ้ย มึงตัวหนูเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฉพาะมันบ่ถูกบ่วงละนี่ หนูน้อย หนูน้อยหนูเทา ตัวซ้ำนี่ได้จัก สี่หาตัวพอแล้วจังสิพอกินพี่น้องเลย ตัวเดียวนี่ก็สิได้หัวใส่ผักหลายๆแล้วสิอิ่ม ตัวเดียวกันตัวเดียว นี่เขาบ่ถึก โอ้เรียบร้อยพี่น้องเลย ดักหนูมือนี่ก็ หนูหน่อยตัวเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ แต่บ่วงลักษณะนี้ถ้าถือข้อไหนบ่ ไม่มีสิทธิ์หลุดหรอกครับ แต่ถ้าถือตรงเอวก็เขาอาจจะ มีโอกาสมากัด สายบ่วงเขาได้อีกกัน แต่ส่วนมากแล้วเปอร์เซ็นต์หลอดก็สิยากครับถ้าเป็นหนูตัว ขนาดใหญ่ก็ดีจักหน่อยก็สิ ติดข้ออย่างเดียวครับ ตอนนี้หนูมันเป็นหนูเท้าครับหนูหน่อยหนูรุ่น หนูรุ่น คนสองละมั้งคน คนแรกสงสัยเขาจะดักไปหมดแล้วครับ สำหรับโซนี่ก็การมาหางหนูก็ ถือว่าบ่หมานครับ แต่กับพอได้ไปขัวใส่ผักอยู่ครับ ใส่ผักหอมหลายๆใส่ผักหลายๆครับ สำหรับโซนี่ก็สิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ เป็นเริ่มขึ้นแล้วครับ ไปนำงัวออกคอกัน สวัสดีครับ